สวัสดีครับเรามาชมแกรนด์แคนยอนนะครับที่ขนอม นะครับแกรนด์แคนยอนนะครับเรามาดูแกรนด์แคนยอนนะครับนี่พื้นที่ แกรนด์แคนยอนนะครับ นะครับ นี่ครับ แกรนด์แคนยอนนะครับมาดูกันนะครับ จะสวยไหมนะครับ แกรนด์แคนยอนอยู่ที่ นครศรีธรรมราชนะครับ ขนอมเรามาดูครับสวยไหม นะครับ ว้าวเหมาะที่จะทำถ่ายทำหนังนะครับ สวยจริงๆครับดูเลยครับแกรนด์แคนยอนนะครับท้องฟ้านะครับมีขนำ นะครับโอ้โห สวยจริงนะครับ สวยจริงๆ นี่ครับ สวยจริงๆนะครับนี่คือแกรนด์แคนยอนนะครับอยู่ที่ ขนอมนะครับจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ สวยๆครับสวยๆนะครับคนก็ นักท่องเที่ยวเยอะมากนะครับดูครับ Unseen Thailand อีกแห่งหนึ่งนะครับที่น่าจะมาชมกันนะครับ ว้าวนะครับ เดี๋ยวครับมีแพด้วยนะครับ ผู้คนมากมายนะครับเต็มไปหมดเลยนะครับสวยท้องฟ้าสวยนะครับ นี่ครับบรรยากาศแกรนด์แคนยอนนะครับนครศรีธรรมราชนะครับ ขนอมขอให้ทุกท่านนะครับมาเที่ยวนะครับ เนี่ยครับมาเที่ยวมาชมกันนะครับพื้นที่นี้ นะครับสวยจริงๆนะครับน้ำสะอาดน้ำใส นะครับใครไม่เคยมาก็ลองมานะครับ มาคุ้มเลยนะครับมานครคุ้มมากนะครับนครศรีธรรมราชสนับสนุนการท่องเที่ยวไทยนะครับบอกลุงตู่ด้วยนะครับฝากบอกลุงตู่ด้วยนะครับ นะ ครับผมก็เอามาชมแค่นี้ข้างล่างก็จะมี ให้ปลานะครับปลาเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ปลาปลาปลานะครับ ปลาเต็มเลยนะครับ นี่ครับปลา ก็จะมีเลี้ยงปลานะครับ เต็มเลยครับเนี่ยครับแกรนด์แคนยอนสวยจริงๆนะครับ มาเลยนะครับมาเลยนะครับพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชขนอมเรานะครับ โอ้โห สวยจริงนะครับ นะนะครับ มารีวิว
แล้วกระเป๋าแล้วตังค์ที่อยู่ในกระเป๋าไม่รู้เปิดทำไมไม่พกมา
นะครับมาดูนะครับนี่คือ แกรนด์แคนยอนนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับแกรนด์แคนยอนนะครับอยู่ที่ขนอมนะครับพื้นที่ ดูครับ GoPro นะครับทำได้ทุกอย่างนะครับมาดูพื้นที่ ทุกท่านที่มานะครับมาเที่ยวได้เลยนะครับนี่ครับ สวยสวยงามมากนะครับ สวยจริงๆนะครับ แกรนด์แคนยอนนะครับ ที่ ขนอม นะครับดูครับ โอ้โห นะครับ สวยจริงๆนะครับผู้คนมาเต็มหมดเลยนะครับ ก็สนับสนุนท่องเที่ยวไทยนะครับฝากบอกลุงตู่ด้วยนะครับ ไม่โปรโมทผมโปรโมทเองก็ได้นะครับโอเคครับขอบคุณมากครับ